ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการปรับใบมีดนะคะ วันนี้หนูจะใช้เป็นตัวมีดแบบแผ่นเรียบตัวใบกว้าง หกจุดห้า เซนติเมตรสองใบมีดค่ะ ตัวสองใบมีดมันก็จะมีอ่าตัวหางปลาสองตัว แล้วก็ตัวหัวแฉกนะคะสองตัว อุปกรณ์หนูก็จะมีเป็นตัวไขควงกับตัวคีมหนีบนะคะ เป็นคีมหนีบลวดคีมมัดลวดเนาะ แต่ที่บ้านไม่มีก็มีตัวนี้ตัวเดียวก็โอเคแล้ว ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะคลายน็อตหัวแฉกด้านข้างออกก่อนสองตัวสองใบก็จะมีสองตัว งานของเราจะเป็นงานไม้สักทั้งอันนะคะ แข็งแรงใช้งานทนนานเนาะ ตอนนี้หนูก็จะคลายออกให้มันพอหลวมๆนะคะ ตัวนี้ก็จะคลายออก ก่อนที่หนูจะส่งงานให้ลูกค้าค่ะ หนูก็จะปรับความหนาไปให้ลูกค้าในระดับหนึ่งแล้ว ตามที่พี่ๆลูกค้าต้องการเลย บางคนก็อาจจะความหนาเท่าเหรียญบาท บางคนก็เหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญห้าแล้วแต่สั่งเลย หนูก็จะปรับไปให้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าไม่ถูกใจก็สามารถปรับเองที่บ้านได้ ตัวนี้ก็คลายออกแล้ว พอคลายออกแล้วใบมีดมันก็จะออกง่ายอ้าออกได้แบบนี้เลย โอ้ยเดี๋ยวตัวนี้ยังแน่นอยู่ขอไขใหม่นะคะ โอเค มันก็จะออกได้แบบนี้เลย เวลาปรับก็จะให้ตั้งมีดนะคะในลักษณะแบบนี้ ใบที่หนึ่งคือใบที่ติดกับแผ่นอลูมิเนียมสีขาว ตัวนี้ไม่ใช่ใบมีดนะคะ ตัวนี้เรียกว่าแผ่นอลูมิเนียมกันไม้สึกค่ะ เวลาปรับก็ใช้หัวแม่โป้งมือค่ะ ประคองใบมีดไว้ด้านล่าง ใบที่หนึ่งก็เอาหัวแม่โป้งยัดไว้อย่างนี้สองนิ้วเลย แล้วก็สองมือประกบกันแบบนี้ แล้วก็บีบใบมีดลง วันนี้หนูจะปรับให้หนาเท่ากับประมาณเหรียญบาทนะคะ ปรับได้แล้วก็เอาเหรียญบาทนะคะ เทสแหย่รูอย่างนี้ แต่ถ้ากะด้วยระยะสายตาได้แม่นแล้วไม่ต้องใช้เหรียญแหย่ก็ได้ ประมาณนี้เดี๋ยวอันนี้หลวมเกินไปขอเคาะลงหน่อย ประมาณนี้นะคะ ให้เหรียญมันแหย่ลงได้แหย่ลงไปในรูได้พอดีอะค่ะ แบบพอดีพอดีเลย ปรับเสร็จแล้วก็ไขน็อตหัวแฉกด้านข้างให้แน่นนะคะ พอปรับหนาบางได้ตามต้องการแล้วก็ไขน็อตหัวแฉกให้แน่น ไขให้ตึงมือเลย บิดอย่างนี้เลยแล้วก็บิดน็อตหางปลาด้านข้างให้แน่นนะคะ ถ้ามั่นใจว่ามือมันบิดแน่นแล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยก็ได้แต่พอดีหนูมีอุปกรณ์หนูก็ใช้อุปกรณ์ช่วยดีกว่า แน่นร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นี้เอง เวลา test ก็ใช้หัวแม่โป้งมือสองข้าง ดันที่ใต้ใบมีดนะคะ ดันขึ้นทีละใบ ดันมันขึ้น ถ้ามันไม่ขยับแสดงว่ามันแน่นแล้ว แค่นี้เอง เสร็จแล้วค่ะ พร้อมใช้งาน ก่อนใช้งานนะคะ เป็นข้อแนะนำนะคะ เล็กๆน้อยๆนะ ก่อนใช้งานก็จะแนะนำให้พี่ๆลูกค้านะคะ เอาตัวมีดสไลด์ค่ะ ไปแช่น้ำไปจุ่มน้ำให้ชุ่มให้เปียกเลย เพื่อจะได้เพิ่มความลื่นความชุ่มชื้นให้ไม้มันตรงนี้นะคะ ไม้มันใหม่ๆอยู่มันอาจจะยังฝืดแต่ใช้งานไปสักพักเดี๋ยวมันก็จะลื่นของมันไปเอง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ เป็นงานมีดสไลด์ผักผลไม้สมุนไพรค่ะ